จับมือนองจินยังได้จับมือกัอุกันแล้วดีพี่น้องไปีแล้วพี่น้องเ้ยผู้เช่ยอน้องนมันได้เหมือนหน้องะรน้องไงไม่อาไก่เคยเห็นตัวน้องไงแต่สีเห็ดเหนลูกมันนี่เคยเปลี่ยนเพืิดเห้นลูกเนาะ เปลี่ยนอยู่แต่ตอนเราตอนเราเหี à ่ยวนะพี่น้องแต่ตอนนี้เราเออจะชิวินได้ปุ๊บมันจะมานั่งฟั่งถึงไหมเเออจ้าชีบอยเลยปุ๊บบันทึเจี๊ยบเอาเบ่เจี๊ยบอ้ายปลาแล้วเหรอเอออ่เห็นบอลพี่น้องบัวใหญ่โตขนหน่อ

ออกไปเลยทำอะไรทำไรออกไปเลยฮัลโหลฮ่้กับเออพี่น้องไงเบิดมือวมานน้อยู่กับไก่เบิดมือยกับสาเดี๋ยวนันงบัสสุดละบัล็อตเอ่ออึดลายดีว่ะลายว่ะ mệt đấy cho không

Mà đóng tháng nào đi <laughs> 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 Miên <Mình> rồi đó <laughs> Đói, rồi đó <laughs> ก็สลิมน่องเด้กสลิมน้ำบอกสลิมดีไซว่าสลิมมันโยนมัน้หาสลินนำลินน่โเนาี่ดูเห็นอ่ะ าไข่ก้อนทาไข่คนก้อนทาไข่คนก้อน่ะคือถ่ายได้เว้ๆเว้ยเว้ยไอให้มั้ยเอาว่คือถ่ายได้ดูเพ่อ,ไไอคือถ่ายไาะอะ กุดเอาเล็กก,ก,นนก่อนมานดเอาเล็กหอยก่อนพอเอาเพื่อมาเติมอ่ะล่ยเลตัวเอ็ด้แนั่นเบิดเังตูไม่รยับฟ้อหรอก สบ

quá à, ừ. ừ. đi vào ngân hàng nga ngân hàng nga ngân hàng nga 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 หน้าขึ้มเลยนี่ต้อมีฐานได้ไหมพอจะไปหลับเข่าหน่อยเด้อเขาใหญ่แล้วบอกแล้วจไปหาบอกแล้วเขาบอกเขาใหญ่แล้ว ิันเือิดีๆแด้ยันยันมาไปแกเด้ใส่กยาใส่าดีเด้อดแล้วท้ามเถาใหญ่ด้วยเถาไปบ่เื้อให้พอไปล

Tổ ơi sao đấy nói... à, nó mới nòng kín luôn, đấy nó mới nòng kín đấy, toàn nồng nồng đấy nè kín nè นอนเงียงนี่เนาะไอ้น้โต้เนี่นอนเงียงหัวเอ้าพิกก็ได้คือเก่าพิกก็ได้กับไม้เคยเคอเก่าอาแล้วพี่น้องคลิปนี้กับเสดอปิดเล้าอย่าธิน้องพี่น้องเนาะเอ่อคลิปนี้กับสีผมมีอย่างไรแล้วพี่น้องมีแต่ให้พี่น้องเบิ่งพอมาแอ่พอพอลูกงอรุณมือใหม่เนาะอ่าเปลี่ยนเพื่อนลูกเนาะตอนลูกอ่ะเออน้องพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใด้กะดีชมหน้อพี่น้องเด้อแนะนำเน่อยเด้อ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะขอบมกขอบใจสมองสิบอนเนาะที่คอยให้กำลังใจใกันมาตลอดเนาะอ่ะาหารพี่ใหญ่หลายๆมองหลายบอลเนาะที่คอยห่วงใยที่คอยเป็นห่วงไก่เนาะมาตลอดให้ทานทดีๆมีแห้ง,ส,ง,หง,ยยง,ส,งสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจดเดใดความไขยันมีจงมีสุขภาพพลังสุขภาพแข็งแรงสบายดีพี่น้องไปายดีลูกเอ๊ต่อ